สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเอาชนะทีมชาติสโลเวเนียไป สามต่อศูนย์ เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงรอบคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ณ เมืองวูดประเทศโปแลนด์ครับ ซึ่งในแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์ที่ ห้า ของทีมสาวไทยของเรานะครับที่ทำการแข่งขัน ซึ่งเจอกับทีมชาติสโลเวเนียที่ปัจจุบันอยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก ในขณะที่ทีมสาวไทยของเรานั้นอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลก และทั้งสองทีมก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ นี่เป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองทีมครับ โดยเริ่มในเซตแรกนะครับ ทีมสาวไทยของเราเริ่มต้นได้ดีนะครับ นำก่อน สามต่อหนึ่ง แต่ก็มีช่วงเสียแต้มชุดเหมือนกันนะครับ โดยเสีย ห้า แต้มรวดให้กับสโลวีเนียกลับมานำ หกต่อสาม และรูปแบบเกมในช่วงต้นเซตแรกก็เล่นกันแบบชิงไหวชิงพริบนะครับ ทีมสาวไทยของเราก็ไล่กลับมานำได้ แต่แต้มก็ไม่ได้หนีห่างกันมากเท่าไหร่ ผลัดกันนำผลัดกันตามนะครับ โดยทางสโลวีเนียเองก็มีความเหนียวในเกมรับ และความหนักในเกมบุกพอสมควรเลยนะครับ ก็มีทั้งจังหวะแรลลี่กับทีมสาวไทยของเราได้แบบสนุกเลยทีเดียว และผู้เล่นหมายเลขเก้าของสโลวีเนียเองก็ตบหนักไม่น้อยเลยนะครับ เรียกว่าเป็นตัวแบกของทีมเลยก็ว่าได้ โดยเกมในช่วงท้ายเซตนะครับ แต้มก็ไม่ได้หนีห่างกันมากเท่าไหร่ ห่างกันเพียงแค่ สองสาม แต้มเท่านั้น โดยเป็นทีมสาวไทยของเราเป็นฝ่ายขึ้นนำนะครับ และก็เอาชนะไปได้ในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด มาในเซตที่สองนะครับ รูปแบบเกมก็คล้ายๆกันในช่วงต้นเซตแรกนะครับ โดยแต้มก็เบียดกันมาเลยในช่วงต้นเซต แต่ในเซตนี้ดูเหมือนว่าเกมของสโลวีเนียจะดูดีขึ้นกว่าในเซตแรกนะครับ มีความเหนียว มีเกมบล็อกที่ดีขึ้น และลูกตบหนักทำแต้มได้มากขึ้น ทำให้ทางสโลวีเนียทำแต้มขึ้นนำทีมสาวไทยของเรา ตั้งแต่ช่วงกลางๆเซตจนเข้าช่วงท้ายเซตเลยนะครับ แต่ทีมสาวไทยของเราก็กลับมาไล่แซงได้ทั้งทำแต้ม บวกกับทางสโลวีเนียเองก็มาทำเสียเองด้วยนะครับในช่วงท้ายเซต แม้ว่าโค้ชสโลวีเนียเองจะขอเวลานอกแก้เกมแล้ว แต่ทีมสาวไทยของเราก็เอาชนะไปได้ในเซตที่สองด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ครับและในเซตที่สามนะครับ ทางสโลวีเนียเป็นฝ่ายขึ้นนำบ้างนะครับ ใน สิบ แต้มแรกของต้นเซต แต่แต้มก็ยังคงไม่หนีห่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งรูปแบบเกมก็ยังเป็นแบบชิงไหวชิงพริบกันอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะทำเกมของแต่ละทีม บวกกับความผิดพลาดของทีมครับ ซึ่งทีมสาวไทยของเรานะครับ จากที่ตามอยู่ในช่วงต้นเซต ก็เริ่มที่จะช่วยกันเล่นช่วยกันทำเกมได้ดีขึ้นเรื่อยๆจนเข้าสู่ช่วงกลางเซตนะครับ ก็ทำคะแนนแซงกลับมานำได้ถึง หก แต้มเลยทีเดียว โดยทางสโลวีเนียเองดูเหมือนว่าจะขาดความมั่นใจในเกมตัวเองด้วยนะครับ ทำเสียเองไปหลายแต้มเหมือนกัน ส่งผลให้ทีมสาวไทยของเรานั้นเอาชนะทีมชาติสโลวีเนียไปในเซตที่สามด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ครับ โดยในแมตช์ต่อไปของทีมสาวไทยนะครับ จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สำหรับคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามในคลิปนี้นะครับ แอดก็เลือกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ โดยมีหลายคอมเมนต์นะครับ ก็จะบอกว่าทีมชาติสโลวีเนียนั้นไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งเท่าไหร่ ส่วนคอมเมนต์อื่นๆจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ทั้งหมดกันในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของคนแรกนะครับ เขาบอกว่า ว้าว นี่มันดูเท่มากๆเลยไทยแลนด์ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า ทีมไทยเล่นกันได้ดีมากๆเลยในแมตช์นี้ คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า มันยังพอจะมีโอกาสที่จะไปโอลิมปิกอีกไหมทุกคน ซึ่งก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับเอาไว้สองคอมเมนต์นะครับ โดยเขาบอกว่าดูในส่วนของอันดับโลกก็พอจะมีโอกาสขยับขึ้นไปเป็นท็อปสิบได้นะ แต่ทีมไทยยังคงขาดคะแนนถึง เก้าสิบ กว่าคะแนนเลยนะ อีกหนึ่งคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ เขาบอกว่าไม่หรอกยังห่างไกลจากท็อปสิบ และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าไทยยังอยู่ในระดับที่แท้จริง แม้ว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ดูเหมือนจะตกต่ำลง แต่เรียกฟอร์มกลับมาได้อีกครั้ง ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย และรอบคัดเลือกโอลิมปิก และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ทีมสโลวีเนียยังเสียแต้มง่ายมากเกินไป ถ้าพวกเขาทำได้ดีกว่านี้ในเซตที่สอง พวกเขาจะไม่แพ้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับราชินีแห่งเอเชีย วันนี้พวกคุณเล่นได้ดีมากทุกตำแหน่ง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ บอกว่าไทยแพ้เยอรมัน ศูนย์ต่อสาม สโลวีเนียแพ้ สองต่อสาม กับเยอรมัน ตอนนี้แพ้ ศูนย์ต่อสาม กับไทยแลนด์ ตอนนี้มันคาดเดาไม่ได้แล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า แมตช์นี้ไม่มีความเครียดสำหรับทีมไทยแลนด์ และอัชราพรก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ วิภาวีโดดเด่นมากๆอีกแล้ว แต่เป็นพิมพิชยาที่หายไป เกิดอะไรขึ้นกับฟอร์มการเล่นของเธอ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า พบกับเกาหลีใต้คงจะชนะ สามต่อศูนย์ เซตอีกแหละ คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ ช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานของไทยแลนด์สิ้นสุดลงแล้ว เตรียมพร้อมสำหรับการพบกับโคลัมเบีย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ทีมเวียดนามก็ยังคงจะสู้กับสโลวีเนียได้เช่นเดียวกัน คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ สโลวีเนียดูเล่นได้แย่กว่าเวียดนามซะอีกนะ และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ถ้าไทยชนะได้อีก สองถึงสาม นัดที่เหลือ มีตั๋วไปโอลิมปิกไหมทุกคน และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คงจะชื่นชอบอัชราพรเป็นพิเศษนะครับ โดยเขาคอมเมนต์ว่า อัชราพรตลอดไปและตลอดกาล คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ แมตช์นี้อัชราพรคือผู้เล่นที่ดีที่สุด คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ โอ้พระเจ้า การเล่นแบบผสมผสานของทีมไทย มันดูสวยงามมากๆเลยนะ ฉันหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้บ้างกับทีมเวียดนาม คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เอ็ม วี พี คืออัชราพร จนถึงตอนนี้ใครที่หายไปก็ไม่สนใจทั้งนั้น เพราะว่ามีอัชราพรและวิภาวีที่สามารถจัดการทุกอย่างได้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ พูดถึงพรพันธ์โดยเขาบอกว่า พรพันธ์สุดยอดมือเซต และคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คงไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์ราชินีแห่งเอเชียอีกต่อไปแล้วสินะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับนะครับ สองคอมเมนต์เขาบอกว่า มหาอำนาจแห่งเอเชีย แต่คือราชินี และอีกหนึ่งคอมเมนต์ตอบกลับบอกว่า มีแต่คนบอกว่านั่นเป็นคำชมเชย คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันก็เป็นไปตามคาดนั่นแหละ แม้ว่าสโลวีเนียจะมีรูปร่างดีกว่า แต่ประสบการณ์พวกเขาน้อยกว่าทีมไทย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ไม่ใช่แมตช์ที่น่าประหลาดใจ แมตช์นี้ทีมไทยดูจะเล่นอย่างสบายใจ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ว่า จนถึงตอนนี้พรพันธ์ก็ยังทำได้ดี และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ